นี่คุณผู้ชมขาอยากจะเป็นนางฟ้านะคะยังเป็นนางฟ้าได้แบบมีชีวิตเลยเพราะอะไรนี่ไปกันเลยกับพี่เขานี่หัวเรือใหญ่ในฐานะตัวแทนกองทุนปันน้ำใจผู้ยากไร้พี่ตั๊กลีลาพี่นุ้ย
อา เออ
เชิญยิ้ม
อืม
นำทีมนักแสดงตลกรุ่นใหญ่รุ่นพี่รุ่นน้องไม่ว่าจะเป็นพี่ถั่วแระ เชิญยิ้มพี่บอล เชิญยิ้มพี่ไจแอนท์ เชิญยิ้มแล้วก็อีกมากมายค่ะเขาไปทำบุญถวายโรงเย็นกันให้กับวัดสุวรรณรัตนารามที่นครสวรรค์เป็นจังหวัดบ้านเกิดของศรีภรรยาพี่ตั๊กสิริพรนั่นเองค่ะชาวบ้านที่ทราบว่าพี่นุ้ย เชิญยิ้มแล้วก็เพื่อนพ้องพี่น้องคณะตลกนี่นะเดินทางมาทำบุญ
ค่ะ
โรงเย็นกันเดินทางมาต้อนรับกันแบบอบอุ่นเลยคุณผู้ชมและแน่นอนแหมมากันทั้งคณะขนาดนี้มีหรือจะมาทำบุญอย่างเดียว
อา
มันก็ต้องมอบความสุขสนุกทางเสียงเพลงกันด้วยแล้วก็การแสดงตลกให้กับชาวบ้านกันสักหน่อยเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศความสนุกกันเลยจ้า
Can you speak Thai? โอ้โห ยังติดตามยังซึ้งใจอยู่เสมอยังเฝ้าละเมอเพ้อครวญห่วงอาวรณ์ยังมันต่อใจให้เธอไม่ขาดทนยังรักแน่นอนไม่เปลี่ยนใจ
ยะเท ภันเต สังโฆ ปะฏิคคัณหาตุ มะยังเอตัง
เธอไม่รู้จะทำไงต่อไม่เราไม่รู้ไม่หลอกอยากโทรศัพท์ไปหาก็กลัวเธอทำเป็นมีคอทักไลน์แล้วก็ไม่ค่อยอ่าน
นะ
เอ
โอ้โฮ
อได้บุญกันไปด้วยแล้วก็ได้ออกกำลังกายโยกกันแบบโจ๊ะพรึมๆกันไปเลยจ้าต้อง
จ้า
ค่ะ
อนุโมทนาบุญกับพี่ๆชาวคณะตลกด้วยค่ะในคลิปเนี่ยพี่นุ้ยบอกว่าครั้งนี้นะคะเป็นการถวายโลงเย็นวัดที่สามสิบสองหรือว่าสามสิบสามนะแต่ก็ไม่แน่ใจอุ้ย
อืม จ้ะ
เออ
หรือว่าพี่เขาแกล้งไม่แน่ใจตั้งใจ
เนอะ
เออ
จะบอกเลขอะไรเป็นในๆอ่ะเราหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้
เออ
อา
ชมเอาเป็นว่าอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
อา
อ๋อสนุกสนานอิ่มบุญกันไปด้วยนะคุณผู้ชมนะอ่ะจากงานบุญมาต่อกันที่นี่เลยค่ะจะพาคุณผู้ชมไปมูเตรูกับนักร้องลูกทุ่งสาวตาคมแดนใต้พี่รัชนกศรีโลพันธ์นะ
เออนะ อืม
คือต้องบอกว่าพี่รัชนกเนี่ยนะเป็นอีกหนึ่งคนนะที่แบบว่าเดินสายมูเตลูหลายๆที่เลยล่าสุดค่ะเจ้าตัวเดินทางมาหาบันเทิงไทยรัฐนะคะมาฝากเพลงใหม่ที่มีชื่อว่าห้วงมหันต์ซึ่งหลังจากที่ฝากผลงานเพลงเสร็จเจ้าตัวก็บอกว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่เชื่อเรื่องการมูเตลูอยู่พอสมควรเลยนะ
อืม
และที่เห็นว่าเธอโพสต์ Facebook เกี่ยวกับการเข้าวัดทำบุญอยู่บ่อยๆเพราะว่ามองว่าโดยปกติเนี่ยเราเป็นคนร้องเพลงมอบความสุขให้กับแฟนคลับตามวัดต่างๆใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเหมือนสถานที่ที่ทำให้เราเนี่ยมีรายได้เพราะฉะนั้นเวลาที่มีเวลาว่างเนี่ยเขาก็เลยไปทำบุญบริจาคเงินตามตู้ต่างๆก็เหมือนกับการไปชำระหนี้ให้พระสงฆ์
อืม
คือทำแล้วมันมีความสุขมันมีความสบายใจชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอีกด้วยนะคะ
อืม
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของพี่รัชนกเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือ
จ้ะ
เรื่องของลายเซ็นคุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
อ๋ออืม
คือมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยทักแล้วก็แนะนำให้พี่รัชนกเปลี่ยนชื่อ
อืม
ซึ่งไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะพอเปลี่ยนปุ๊บชีวิตเนี่ยเปลี่ยนไปในทางที่ดีเลย
อืม
โดยเฉพาะเรื่องของรายได้ที่ไหลเข้ามาเทเข้ามาไม่เชื่อเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ค่ะ พี่นกรู้สึกว่าดีขึ้นเลยค่ะให้พี่นกเนี่ยเซ็นแต่ชื่อ นะคะแล้วก็การเซ็นแบบนี้ก็เหมือนกับถ้ามองในเชิงความเชื่อก็คือมันจะช่วยให้เราเนี่ยเหมือนลดภาระลดค่าใช้จ่ายในเรื่องที่แบบบางทีแบบไม่ไม่จำเป็นต้องเสียก็อย่าเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยส่วนตัวพี่นกรู้สึกว่าเออเหมือนเป็นเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่ทำให้เรารู้สึกอุ่นใจขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าสถานการณ์ดีขึ้นค่ะ
โอ้โฮ
เอาล่ะใครที่เป็นแฟนคลับแฟนเพลงของพี่รัชนกนะไปติดตามกันได้กับเพลงที่มีชื่อว่าห่วงมหันนบนะจ๊ะเมื่อกี้พูดผิดเอาไป search ดูนะไปฟังเพลงนี้กันดู
ค่ะ
ใช่ค่ะยอดวิวขึ้นเยอะมากนะช่วงนี้
เพราะมาก ใช่
ค่ะ
เออนะคะก็ไปให้กำลังใจนะคะพี่รัชนกนิดหนึ่งก็แล้วกันคุณผู้ชมค่ะ